ใครหนอทรงแหวกว่ายอยู่ในทะเลใหญ่ เรือแตกไซคนมาลายคลายดับสูญ ใช้สติอุตสาหะมาเกื้อกูล ทั้งเพิ่มพูนความเพียรให้พ้นภัยพาน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน นึกออกแล้วยังคะว่าใครหนอตามคำกลอนปริศนานั้นคือใคร มีบอกใบ้ให้ด้วยนะคะ คือเป็นผู้ที่ว่ายน้ำอยู่ในทะเลเพราะเรือแตก เป็นผู้มีความวิริยะอุตสาหะ และมีสติเป็นอย่างยิ่งเมื่อมีภัยมาถึง หลายคนบอกรู้แล้ว ถูกต้องค่ะ ท่านก็คือพระมหาชนก ผู้เป็นยอดแห่งความเพียร ความมีสติที่ดีนั่นเองซึ่งวันนี้ดิฉันจะได้นำเรื่องราวของพระมหาชนกมาเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ พระเจ้ามหาชนก เป็นพระมหากษัตริย์แห่งนครมิถิลา ทรงมีพระราชโอรสสองพระองค์คือ พระอริฏฐชนก และพระโปลชนกเมื่อพระราชบิดาสวรรคต พระอัฏฐชนกก็เสด็จขึ้นครองราชย์ และแต่งตั้งพระโปลชนกเป็นพระมหาอุปราช ต่อมาเกิดระแวงพระอนุชาว่าคิดการขบฏ จึงให้จับกุมพระโปลชนกไปขังไว้ ด้วยบุญบารมีของพระโปลชนก พระองค์จึงสามารถหลบออกจากที่คุมขังและเสด็จไปยังชายแดนได้ เมื่อราษฎรทราบข่าว จึงพากันมาเข้าเป็นพวกเป็นจำนวนมาก ต่อมาพระโปลชนกได้ยกกองทัพไปยังนครมิถิลา บรรดาทหารมีความเห็นใจพระโปลชนกที่ถูกจับขังโดยไม่ยุติธรรม จึงหนีไปเข้ากับพระโปลชนกเป็นจำนวนมากพระอริฏฐชนกทรงทราบข่าว จึงตรัสสั่งพระมเหสี ซึ่งกำลังทรงครรภ์แก่ ให้ทรงหลบหลีกเอาตัวรอด ส่วนพระองค์ทรงยกทัพออกไปทำสงครามกับพระอนุชา จนสิ้นพระชนม์ในสนามรบ พระโปลชนกจึงทรงได้เป็นกษัตริย์ ครองนครมิถิลาสืบต่อมา ฝ่ายพระมเหสีของพระอริฏฐชนก ได้เสด็จหนีไปเมืองการจำปากะ โดยระหว่างทาง พระอินทร์ได้เสด็จลงมา ทรงแปลงกายเป็นชายชรา ขับเกวียน พาพระนางเสด็จไปถึงเมือง การจำปากะ ขณะที่พระนางนั่งพักในศาลา มีพราหมณ์ที่สาปราโมกเดินผ่านมา เกิดความรู้สึกสงสาร จึงรับพระนางไปอุปการะ เลี้ยงดูเป็นน้องสาว ต่อมาพระนางได้ประสูติพระโอรส ทรงตั้งพระนามว่า มหาชนกกุมาร ตามพระนามของพระอัยกา วันหนึ่ง มหาชนกกุมาร ถูกเพื่อนๆล้อเลียนว่าเป็นลูกไม่มีพ่อ มหาชนกกุมารจึงพยายามถามความจริงจากพระมารดา พระมารดาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทราบ พระองค์จึงตั้งพระทัยว่า เมื่อเติบใหญ่ จะเสด็จไปเอาราชสมบัติเมืองมิถิลากลับคืนมา ครั้นเมื่อพระมหาชนกเจริญวัย พระองค์จึงตรัสแก่พระมารดาว่า จะล่องเรือสู่ดินแดนสุวรรณภูมิเพื่อทำการค้า สะสมทุนรอน และกำลังคน เพื่อชิงเอาราชสมบัติกลับคืน พระมารดาจึงนำเอาทรัพย์สินมีค่า ที่นำมาจากเมืองมิถิลาสามสิ่งคือ แก้วมณี แก้วมุกดา และแก้ววิเชียร มอบให้เพื่อเป็นทุนไปค้าขาย ในระหว่างทางเกิดพายุใหญ่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง มหาชนกกุมารทราบว่า เรือจะจมแน่ ก็เสวยอาหารจนอิ่มหนำ ทรงนำผ้ามาชุบน้ำมันจนชุ่ม แล้วนุ่งผ้านั้นไว้อย่างแน่นหนา เมื่อเรือจมลง ผู้คนในเรือล้มตายกันหมด ส่วนพระมหาชนก ทรงแหวกว่ายน้ำอยู่ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน จึงได้รับความช่วยเหลือจากนางมณีเมขลา ซึ่งมีหน้าที่ดูแลมหาสมุทร นางอุ้มพระมหาชนก ไปวางไว้ณเมืองมิถิลา ฝ่ายพระเจ้าโปลชนกประชวรหนัก พระองค์ไม่มีพระโอรส มีแต่พระธิดา พระนามว่าศิวลี พระองค์รู้ว่าพระองค์ใกล้สิ้นพระชน จึงตรัสสั่งอำมาตย์ว่า ผู้ใดไขปริศนาขุมทรัพย์ได้ ให้ยกบ้านเมืองให้ หลังจากพระโปลชนกสิ้นพระชน จึงมีพิธีเสี่ยงราชรถ ราชรถได้มาหยุดอยู่หน้าศาลา ที่พระมหาชนกกุมารประทับอยู่ พระองค์ทรงไขปริศนาได้ทั้งหมด ผู้คนเมื่อเห็นพระปัญญาของพระมหาชนกกุมาร จึงอัญเชิญพระองค์อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงศิวลี และขึ้นครองราชสมบัติ แคว้นวิเทหะ ซึ่งพระองค์ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรม ทำให้บ้านเมืองสงบร่มเย็นผาสุกทุกคน จากเรื่องมหาชนกชาดก ทุกท่านจะเห็นได้นะคะว่า เมื่อยามภัยมาถึงตัว เราต้องตั้งสติให้มั่น ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา จะทำให้รอดพ้นภัยพานได้ นอกจากนั้นเราต้องใช้ความเพียร ความพยายาม ความมุ่งมั่นในสิ่งที่เรามุ่งหมายไว้ จะทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายได้ สำหรับท่านที่กำลังรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ ขอให้คิดถึงพระมหาชนก ที่กำลังว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร แม้แต่ฝั่งก็ยังมองไม่เห็น พระองค์ยังสู้ สู้พยายามต่อไป จนประสบผลสำเร็จ ขอให้ทุกท่านสู้ๆ และประสบผลสำเร็จทุกท่านนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ